วันนี้ขออนุญาตแนะนำนะครับ เรื่องของขยะกำพร้านะครับเมื่อเช้าก็ต้องขอประทานโทษพวกเราด้วยเพราะเนื่องจากว่าติดภารกิจตอนแรกว่าจะ มาบรรยายตอนเช้านะครับแต่ก็คงใช้เวลาไม่มากนะครับสำหรับการแนะนำเรื่องของขยะกำพร้า เมื่อเช้าก็จะมีวิทยากร จากบริษัท N15 เนี่ยนะครับมาบรรยายให้ทุกท่านทราบเบื้องต้นแล้วนะครับว่าขยะกำพร้าเนี่ยความเป็นมาเป็นไปเป็นยังไงนะครับ นี่ อันนี้นะครับเป็นภาพที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับเนื่องจากว่าขยะเนี่ยมันมีหลายประเภทนะครับโดยเฉพาะขยะชุมชนขยะพลาสติกต่างๆนะครับซึ่งมันสามารถย่อยสลายไม่ได้ง่ายนักนะครับก็จะไปทำความ เดือดร้อนสกปรกให้กับแม่น้ำลำคลองนะครับจนกระทั่งไปยังขยะทะเลนะครับรวมทั้ง เกิดสิ่งปฏิกูลที่เน่าเหม็นนะครับเป็นปัญหาในเรื่องของ การใช้ชีวิตอยู่เชื้อโรคต่างๆก็มาสะสมนะครับ อันนี้ก็จะเห็นภาพ สัตว์ทั้งหลายเนี่ยถูกทำร้ายโดยถุงพลาสติกนะครับซึ่งถุงพลาสติกเนี้ยก็คือมาจากพวกเรานะครับจาก มนุษย์เรานี่เองนะที่ทิ้งโดยที่ไม่ได้มีการจัดการมาก่อนนะครับก็จะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของขยะนะครับไปรบกวนสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับทั้งในระบบนิเวศแล้วก็ในชีวิตปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้เช่นกันนะ ก็เป็นภาพนะครับมี ถ้าอยู่ในป่าก็จะมีสัตว์ป่าอาจจะไม่ทราบว่ามันคืออะไรเนี่ยนะครับมากินเศษอาหารนะครับทำให้บางทีกินพลาสติกเข้าไปด้วยนะครับอย่างที่ทุกท่านได้ทราบแล้ว น้องมาเรียมเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นพยูน กินพลาสติกเข้าไปนะครับแล้วก็ทำให้ เกิดระคายเคืองในท้องเนี่ยนะครับเกิด มันไม่สามารถจะย่อยสลายได้ทำให้เสียชีวิตไปนะครับสัตว์อื่นๆก็เช่นกันนะ ถ้าระบบพลาสติกเนี่ยเข้าไปแล้วมันก็จะเกิดก่อให้เกิด อันตรายต่อชีวิตนะครับพวกเราเองแม้กระทั่งเราไม่ได้ทานพลาสติกเข้าไปนะครับแต่ไมโครพลาสติกก็คือส่วนผสมของพลาสติกนะครับ ต่างๆมันอาจจะเข้าไปในร่างกายเราได้นะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่ ต้องระวังไว้นะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำโครงการขยะกำพร้าสัญจรนะครับซึ่ง ทางกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ร่วมกับบริษัท N15 เทคโนโลยีจำกัดนะครับจัดกิจกรรมขยะกำพร้าสัญจรนะครับโดยจะเชิญชวน ทุกท่านเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ นักศึกษาปสส 9 ของเราเนี่ยนะครับ ช่วยกันนะครับคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางนะขยะกำพร้าพวกเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นขยะที่ทุกคนไม่ต้องการนะ เป็นขยะทั่วไปที่มันปนเปื้อนสิ่งสกปรกหรือขยะชิ้นเล็กๆนะครับพวกเศษวัสดุต่างๆนะครับที่ไม่สามารถจะไปรีไซเคิลได้ ทั้งชิ้นนะครับ แยกเป็นส่วนๆคือบางทีเนี่ยมัน องค์ประกอบของ วัสดุหรือสินค้าหรืออะไรก็ตามมันจะประกอบด้วยหลายส่วน โต๊ะเก้าอี้เนี่ยมันก็จะประกอบด้วยหนังด้วยพลาสติกด้วย ผ้าอะไรต่างๆเนี่ยนะเมื่อมันแยกออกจากกันแล้วเนี่ยมันไม่สามารถจะไปรีไซเคิลหรือไปย่อยสลายได้นะครับก็เลยมันมีการทิ้งอยู่ในสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทิ้งอยู่ในพื้นที่ต่างๆเป็นจำนวนมากนะครับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมก็เลยจัด โครงการขยะกำพร้าขึ้นมาเนี่ยนะครับซึ่งก็จะเชิญชวนคัดแยกขยะกำพร้าที่พวกเราไม่สามารถที่จะเอาไปขายได้หรือไปทำให้เกิดมูลค่าได้เนี่ยเอามาบริจาคนะครับ ซึ่งทางกรมเนี่ยเราจัดกิจกรรมทุก วันเสาร์สิ้นเดือนนะครับของทุกเดือนเนี่ยนะครับซึ่ง ก็จะจัดที่กองพัฒนาทรัพยากรบุคคลทางด้านสิ่งแวดล้อมที่เทคโนธานีคลอง 5นะครับทุกเดือนนะครับโดยเจ้าหน้าที่ของเราแล้วก็ชาวบ้านชุมชนแถวคลอง 5นะครับเทคโนธานีต่างๆก็ร่วมกันนะที่จะเอาขยะ พวกนี้นะครับมาร่วมกันแล้วก็มาบริจาคนะครับ สิ่งสำคัญที่เราอยากจะเอามาเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการลดปัญหาขยะตกค้างในสิ่งแวดล้อมนะครับในแม่น้ำลำคลองทำให้เกิด ความสกปรกเน่าเหม็นอุดตันต่างๆที่ผมได้กล่าวไปแล้วรวมทั้ง เรื่องของการสะสมเชื้อโรคในพื้นที่ต่างๆด้วยนะครับอันนี้เป็นเป้าประสงค์หลักที่เราอยากจะ ให้ทุกท่านได้คัดแยกขยะนะครับ วัตถุประสงค์ของโครงการก็เพื่อสนับสนุนนะครับขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับหรือ Circular Economy เนี่ยนะครับ โดยสร้างความร่วมมือทุกภาคส่วนในการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางนะครับแล้วก็เพื่อลดปริมาณขยะแล้วก็ลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ การที่จะเอาขยะพวกนี้นะครับ เอาไปดำเนินการเนี่ย ต่อเนื่องเลยนะครับขยะกำพร้าหรือขยะที่คนไม่ต้องการเนี่ยนะครับ มันจำเป็นจะต้องมีกระบวนการนะคือไม่ใช่ว่าเราจะเอาขยะที่ทานแล้วถุงแกงอะไรต่างๆมาบริจาคได้เลยเราก็ต้องมีกระบวนการในเรื่องของการล้างทำความสะอาดซะก่อนนะครับมีการผึ่งมีการรวบรวมเก็บให้มันเป็นที่เป็นทางนะครับ แล้วขยะพวกนี้ทางบริษัท N15 เนี่ยนะครับเขาก็จะไป ผลิตเป็นเชื้อเพลิง RDF นะครับ RDF ก็คือเชื้อเพลิงที่ทำมาจากเศษพลาสติกเนี่ยนะครับแล้วก็เมื่อมีการคำนวณแล้วจะเห็นได้ว่า1ตันของ ขยะเนี่ยนะครับมันจะสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ 0.4 ตันนะครับคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าเนี่ยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็เป็นวัตถุประสงค์หนึ่งนะครับที่จะช่วยลดภาวะโลกร้อนนะครับหรือภาวะเรือนกระจกนั่นเองนะครับ ขยะกำพร้านะครับก็คือขยะมูลฝอยที่ไม่ผ่านกระบวนการนะครับหรือขั้นตอนการจัดเก็บต่างๆที่ถูกต้องนะครับอย่างเมื่อกี้ที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับนอกจากนี้ขยะที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้หรือรีไซเคิลได้โดยไม่คุ้มค่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นขยะกำพร้านะครับ จะเห็นว่าขยะกำพร้าเนี่ยถ้าไม่มีการรวบรวมไม่มีการกำจัดที่ถูกต้องนะครับมันก็จะสะสมอยู่บริเวณริมทางเดินนะครับที่รกร้างทั่วไปเนี่ยนะครับหรือลงไปในแหล่งน้ำต่างๆนะครับจะทำให้มีการจัดการที่ยากนะครับ ขยะทะเลจากบ้านเราเนี่ยนะครับบางที พอมันลงแม่น้ำแล้วเนี่ยมันลงสู่ทะเลนะครับทะเลเนี่ยมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ เคยมีคนเคยเจอนะ ว่าห่อแหนมปลาย่นเนี่ยไปถึง ขั้วโลกเหนือ นะครับลอยไปไกลมากนะซึ่ง มันก็ค่อนข้างที่จะเราก็ไม่รู้ว่าพอลงทะเลแล้วมันจะไปที่ไหนบ้างมันก็จะไปทำร้ายสิ่งมีชีวิตในทะเล นะครับไป ปนเปื้อนอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เราต้องช่วยกันในการจัดการให้ดี เนี่ยนะครับประเภทของ ขยะกำพร้านะครับก็มีหลายประเภทนะครับเช่นพวก ถุงขวดนมกล่องโฟมต่างๆนะครับที่เป็นชิ้นเล็กๆแยกออกมาแล้วนะครับซอง มาม่านะครับ พวกกระถางต้นไม้แปรงขัดส้วมต่างๆเนี่ยนะครับ ยางรถยนต์นะครับ ห่อกระดาษถึงแม้กระทั่งพวก เครื่องกีฬาที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยนะครับก็เป็นขยะกำพร้านะครับแต่ว่า ในนี้เขียนว่ามีชุดตรวจ ATK ชุดตั้งครรภ์ชุดหน้ากากอนามัยอันนี้ไม่ค่อยแนะนำนะครับให้มารวบรวมนะครับเพราะว่าจริงๆเขาเป็นขยะติดเชื้อชนิดหนึ่งนะครับซึ่งต้องมีการแยกการจัดการให้ดีนะครับไม่สามารถจะเอามารวบรวมตรงนี้ได้นะครับแต่ว่า ขยะทั้งหลายเนี่ยนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วก็คือเราจะต้องมีการ ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับแล้วก็มีการผึ่งให้แห้งนะครับมีการรวบรวมจัดเก็บที่ดีนะครับถึงจะบริจาคได้นะบางคน มีการเปลี่ยนทรงผมตลอดเนี่ยวิกผมเก่าๆที่ไม่สามารถใช้งานได้ก็เอามาบริจาคได้นะครับ ฟิล์มเอ็กซเรย์ ห่อกระดาษท็อฟฟี่ต่างๆเนี่ยก็ใช่เหมือนกันหรือแม้กระทั่งซิลิโคนเก่าเสื้อยกทรงอะไรพวกนี้ก็สามารถเอามาบริจาคได้นะ แต่ไม่ต้องวัดไซส์มานะครับ ประเภทที่เราไม่รับบริจาคนะครับวิธีประเภทที่เราไม่รับบริจาค เพราะว่าพวกนี้อาจจะรีไซเคิลได้แล้วก็มีมูลค่าที่ มากขึ้นแล้วก็มีการจัดการที่ ต้องใช้วิธีการกระบวนการพิเศษเนี่ยก็เช่นสายไฟท่อประปานะครับ สายยางหนังเทียมสังกะสีตลับหมึกต่างๆนะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เศษเหล็กลวดหลอดไฟ ขวดแก้วแล้วก็ขยะติดเชื้อพวกนี้เนี่ยนะครับเราไม่รับบริจาคนะครับ กรรมวิธีก็อย่างที่บอกล้างผึ่งเก็บนะครับแล้วก็รวบรวมออกมานะครับ อันนี้ตัวอย่างขยะกำพร้านะครับที่ ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ ตัวอย่างที่ส่งได้นะครับกับ ไม่รับเนี่ยนะครับเมื่อกี้ได้กล่าวไปแล้วเสร็จพวกบัตรต่างๆเนี่ยบัตรเครดิตบัตรหมดอายุต่างๆอันนี้ก็ใช้ได้นะครับเอามาบริจาคได้เหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ได้ไปรวบรวมนะครับขยะกำพร้าจาก ชุมชนบ้านเรือนแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเรานะครับในบริเวณคลอง 5เนี่ยนะครับซึ่ง เราก็จัดกิจกรรมนี้มาประมาณ4ครั้งแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีการรวบรวม ขยะกำพร้าได้เป็นจำนวนมากนะครับครั้งหนึ่งก็ประมาณ 2,000 กิโลนะครับหรือ2นะครับ ซึ่งเราจัดได้4ครั้งเนี่ยก็ รวบรวมขยะได้ประมาณ 8,000 กว่ากิโลนะครับหรือประมาณ8 ตันเนี่ยนะครับซึ่งก็จะทำให้ ถ้าเรามาคำนวณเรื่องของก๊าซเรือนกระจกแล้วมันจะลดก๊าซเรือนกระจกได้ประมาณ 4.08 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับอันนี้เป็น กิจกรรมที่เราจัดมาแล้ว4ครั้งนะครับ ครั้งต่อไปเนี่ยนะครับก็คิดว่าจะจัด ขึ้นมานะครับ ในวันที่ 28 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับโดยผมจะขอความร่วมมือนะครับจากพี่น้องปตส 9เนี่ยนะครับหรือถ้าใครมีขยะ มากๆใช้ไม่ได้ไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหนนะครับแทนที่เราจะไปทิ้งที่ กองขยะที่บ้านหรือไปรวมกันไว้แล้วให้เทศบาลจัดการซึ่งบางทีเขาก็ไปเทกองนะครับมันก็จะทำให้เกิดการ จัดการที่ไม่ถูกต้องนักนะครับเราเอามาทำบริจาคแล้วก็เอาไปทำเป็น เชื้อเพลิงดีกว่านะครับ อันนี้เป็นครั้งที่3นะครับแล้วก็ครั้งที่4อันนี้เราก็จะมีสถิติ บอกไว้นะครับว่า น้ำหนักของขยะเท่าไหร่นะครับแต่ละครั้งเนี่ยเราก็มีการชั่งแล้วก็ลดก๊าซเรือนกระจกได้เท่าไหร่นะครับมีการคำนวณตลอดแล้ววันนั้นนะครับวันที่ 28 เราก็จะดูว่า พลังของพี่น้องปตส9ของเราเนี่ยนะครับเราจะมีรถมาเลยนะมีรถ Delivery รับขยะนะครับมาที่หน้าห้องประชุมอารีสัมพันธ์เนี่ยนะครับเพื่อจะมารับขยะนะครับแล้วก็ร่วมกันนะครับในการที่จะมาจัดการเรื่องของขยะกำพร้านะครับ แล้วก็จะรับ ตั้งแต่ 8 โมงถึง 9 โมงที่หน้าห้องอารีสัมพันธ์นี้นะครับ เนี่ยนะครับก็รูปแบบกิจกรรมนะครับก็จะมีรถกระบะที่ได้ทูมาเลยนะครับมายังบริเวณงานนะครับร่วม ถ่ายกิจกรรมร่วมกันกับปตส9ทั้งหมดนะครับมีการชั่งน้ำหนักขยะแล้วก็คำนวณปริมาณก๊าซเรือนกระจกนะครับ ที่ได้จากกิจกรรมดังกล่าว นะครับนอกจากวันที่ 28 เนี่ยนอกจากว่าที่ห้องอารีสัมพันธ์ที่กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับ ก็ยังมีกิจกรรมนะครับซึ่ง ทางบริษัท N15 เนี่ยนะครับเขาก็จะมีจุดรับบริจาคนะครับที่ Market Village นะครับคลอง 4 ธัญบุรีที่ 1 นะครับ 2 ที่ถ้าใครสะดวกตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะครับหรือใครมีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงหรือมี ที่ทำการของ ที่ทำงานบริษัทห้างร้านต่างๆก็อาจจะบริจาคตรงนู้นได้นะครับตรงนี้ก็อาจจะเอามาเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือจุดบริเวณ Market Village นะครับที่คลอง 4นะครับรังสิต นะก็ ขอขอบคุณนะครับแล้วก็วันที่ 28 นะครับก็คือวันเสาร์หน้านะครับก็เรามีนัดกันนะในเรื่องของการจัดการ ขยะกำพร้านะครับก็ในนามของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมก็ขอเชิญชวนนะครับพวกเราทุกท่านนะครับถ้าเรามีขยะ ไม่รู้จะเอาไปไหนเอามาจัดการที่นี่นะครับเอามาทิ้ง ด้วยนะครับแล้วก็สามารถจะลดโลกร้อนได้ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับก็คือ วันที่ 5 มิถุนายนของทุกปีเนี่ยนะครับ จะเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับวันสิ่งแวดล้อมโลกแล้วก็ ปีนี้เนี่ยทางกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะจัดงาน วันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับ ที่กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมก็คือที่นี่นะครับที่ห้องประชุมอารีสัมพันธ์เนี่ยนะครับก็จะขอเชิญชวน ผู้แทนรุ่นของปตส9นะครับ มาร่วมงานด้วยนะโดยอาจจะ มาเป็นตัวแทนนะครับไม่เกินสัก10ท่านอาจจะใช้ กรรมการบริหารรุ่นหรือ หัวหน้ากลุ่มของแต่ละกลุ่มนะครับ เข้ามานะครับก็ยังไงแจ้งชื่อได้ที่ทางท่านอาจารย์นะครับกับน้องๆของกรมส่งเสริมนะครับว่าใครจะมาในวันที่ 2 มิถุนายนนะครับช่วงเช้านะครับแต่ ถ้าใครมา ไม่ได้เนี่ยสามารถจะดู การถ่ายทอดสดทาง Facebook Live นะครับหรือเข้าสู่ทาง เว็บไซต์ของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมได้นะครับเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณวันนี้ท่านอาจารย์วิชาหมาคุณท่านมาแล้วนะครับก็วันนี้ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ